ถ้าจะต้องเป็นลุงตู่ มันก็เลยมีคนเสนอเรื่องนายกคนนอก คือหมายความว่าไม่ใช่นายกคนนอกอย่างเดียว การได้นายกคนนอกมันก็มันมา มันมาจากเขาเรียกว่านอกเหนือจากรัฐธรรมนูญอยู่แล้วบางคนบอกว่ามาจากรัฐธรรมนูญแหละรัฐธรรมนูญมาตราห้าเหรอนะ
อา
มาตราห้า
อา
นะของปีหกสิบถ้าเป็นสมัยก่อนก็มาตราเจ็ดอะไรเงี้ย
อืม อา ที่เราพูดกันอืม
ถ้า อ่าคำว่า นายก คนนอกมันมาพร้อมกับอะไร มันมาพร้อมกับ มันมาพร้อมกับการพระราชทานมา คนนั้นจะต้องมีครม.คนนอกด้วย
อืม
ไม่ใช่มาแบ่งโควต้าพรรคนี้ได้สามพรรคนี้ได้ห้าพรรคนี้ได้เจ็ดแล้วก็มานั่งคุมไอ้พวกนี้ตีกันมานั่งคุมพวกนี้ไม่ได้ ถ้านายกคนนอกมันก็ต้องมาพร้อมกับครม.คนนอก มันต้องมาพร้อมกับอำนาจที่มันพิเศษ และมันอาจจะไม่มีฝ่ายค้านเลย นะอันนี้คุณตีความได้หมดอะนะเอาคุณดูนะมาตราเมื่อไม่มีบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้บังคับแก่กรณีใดให้การกระทำการนั้นหรือวินิจฉัยกรณีนั้นเป็นไปตามประเพณีการปกครองประเทศไทยในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ไอ้คนตีความว่าคือการขอนายกพระราชทาน เพื่อเอาอำนาจพิเศษมาให้คนคนหนึ่งแล้วคนคนหนึ่งแต่งตั้งใครเป็นรัฐบาลก็ได้เป็นรัฐบาลพระราชทานและบริหารไปโดยไม่มีฝ่ายค้าน ซึ่งอันนี้